เสียงอ่านบทความอานุภาพของศีล โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หรือพระราชพรหมยานมหาเถระ ตอนที่1/2 เนื้อหา จุดประสงค์ เพื่อให้ผู้อ่านจำให้ได้ก่อนเป็นประการแรกในวงเล็บ เป็นสมมุติมยปัญญา แล้วจึงนำไปพิจารณาประกอบปัญญาเบื้องต้นของตนเอง เมื่อเข้าใจและตีธรรมะนั้นได้ถูกตรงตามความเป็นจริงแล้ว ก็จะเกิดปัญญาขั้นที่สอง คือ จินตมยปัญญาและทำซ้ำๆพิจารณาซ้ำๆจนเกิดความชำนาญ จนเกิดความอัตโนมัติขึ้นกับจิต หมายความว่า เพียรรักษาศีลด้วยอิทธิบาทสี่จนศีลรักษาจิตของผู้นั้นเองเป็นอัตโนมัติ กลายเป็นศีลานุสติ หรือจิตเป็นฌานในศีล หรือจำง่ายว่าเพียรรักษาศีล จนกระทั่งศีลรักษาศีลเรา ไม่ให้ผิดศีลอีกตลอดกาลความเป็นพระโสดาบันปฏิผลเกิดขึ้นที่จุดนี้เอง เรื่องมูลเหตุของศีล พระพุทธเจ้าบัญญัติศีลเพื่อใคร ทรงยกย่องศีลไว้มากมายอย่างไร ตัวอย่างอานุภาพของศีลมีอยู่แล้วในตอนต้น ผมจึงเลือกเอาข้อความที่หลวงพ่อท่านเน้นต้องการให้พวกเรารู้ แล้วนำไปปฏิบัติต่อให้เกิดผล โดยเขียนเป็นข้อๆ เพื่อสะดวกในการจดจำดังนี้ 1. หากศีลไม่บริสุทธิ์ ความหวังเรื่องสมาธิหรือมรรคผลย่อมไม่เกิด ถือว่าเป็นกฎตายตัว พระองค์สอนหลักการปฏิบัติในพุทธศาสนาไว้3ประการ คือ ศีล สมาธิ ปัญญา ซึ่งย่อมาจากอริยมรรค8นั่นเอง 2. พระอินทร์ท่านว่ากลิ่นของศีลของพระพุทธเจ้านั้นหอมทวนลม หอมมาก จนกลบกลิ่นพระบังคนหนัก ในวงเล็บ ขี้หรืออุจจาระ ของพระองค์หมด ท่านจึงไม่รังเกียจที่มาคอยเทพระบังคนหนักในวงเล็บขี้และพระบังคนเบาในวงเล็บเยี่ยว ให้พระพุทธเจ้า 3. บุคคลที่มีศีลบริสุทธิ์จึงเป็นที่รักของคน สัตว์ เทวดา และพรหม 4. ศีลเป็นด่านแรกของการปฏิบัติพระกรรมฐานในพุทธศาสนา 5. ศีลเป็นด่านแรกของการป้องกันอบายภูมิสี่ คือ นรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน 6. ศีลจะบริสุทธิ์ได้ต้องอาศัยมีสมาธิคุม สมาธิจะทรงตัวได้ต้องอาศัยศีลบริสุทธิ์ คนใดไร้ปัญญา คนนั้นหาศีลไม่ได้ คนใดไร้ศีล คนนั้นมีสมาธิตั้งมั่นไม่ได้ คนใดไร้สมาธิ คนนั้นไม่เกิดปัญญา ดังนั้นศีล สมาธิ ปัญญาจึงสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน แยกจากกันหรือขาดตัวหนึ่งตัวใดไม่ได้ มิจฉาทิฏฐิจะเกิดกับจิตผู้นั้นได้ตลอดเวลา 7. ผู้ใดจิตทรงศีลเป็นปกติจนเกิดสมาธิเอง ชื่อว่าเป็นศีลานุสติ เป็นผู้เข้าถึงไตรสรณคมอย่างแท้จริง 8. ประโยชน์ของศีลหรือผลของศีลที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ก สีเลนะสุขติงยันติ ปัจจุบันอยู่ก็เป็นสุข ตายก็เป็นสุข เกิดใหม่ก็เป็นสุข ข สีเลนะโภคสัมปทา ปัจจุบันจะไม่อดตาย ตายไปก็มีอริยทรัพย์มาก เกิดใหม่ก็มีทรัพย์ ค สีเลนะนิพพุติงยันติ ศีลเป็นปัจจัยให้เข้าถึงพระนิพพานได้ง่าย พระองค์ทรงรับรองถึงขนาดนี้ ผู้มีปัญญาเท่านั้นจึงจะเข้าถึงนิพพานได้ 9. ทรงตรัสไว้ว่า คนที่ควรยกย่อง คือภิกษุที่ไม่ถูกตำหนิเรื่องศีล 10. ทรงตรัสว่าปัญญาอันศีลชำระให้บริสุทธิ์ ศีลอันปัญญาชำระให้บริสุทธิ์ ศีลมีในบุคคลใด ปัญญาก็มีในบุคคลนั้น ศีล เป็นของบุคคลผู้มีปัญญา ปัญญาของบุคคลผู้มีศีล ศีลกับปัญญาเป็นยอดในโลก 11 พระสารีบุตรเทศว่า ผู้ที่มีศีลแล้วทำบุญ หากตั้งใจจะไปเกิดที่ไหน ก็มีผลตามนั้น เหตุเพราะความบริสุทธิ์ของศีล 12 คุณสมบัติของพระโสดาบันในสังโยชน์3ข้อแรกนั้น ข้อที่เป็นหลักใหญ่ก็คือการมีศีลบริสุทธิ์ตลอดเวลา 13 ผู้ใดมีธรรม4ประการในตน รักษาไว้ได้ไม่เสื่อม ชื่อว่าประพฤติใกล้พระนิพพานแล้ว ธรรม4ประการนั้นก็คือ 4 ข้อในจรณะ15 ในวงเล็บ ศีลสังวร อินทรีย์สังวร โภชเนมัตตัญญุตา และชาคิยานุโยค2ข้อแรก สำรวมเรื่องกาม ข้อที่3 สำรวมเรื่องการกิน ข้อที่4 สำรวมเรื่องการนอน 14 ศีลไม่บริสุทธิ์ สัมมาสมาธิก็ไม่บริบูรณ์ สัมมาญาณก็ไม่เกิด สัมมาวิมุตติก็ไม่มี ดังนั้น ศีลจึงเป็นรากฐานใหญ่ของการปฏิบัติในมรรคแปด ในวงเล็บ ศีล สมาธิ ปัญญา มิจฉาทิฏฐิหรือสัมมาทิฏฐิ จึงมีศีลเป็นเครื่องวัด 15 พระพุทธองค์ตรัสแก่อนาถบิณฑิกะเศรษฐีว่า สมัยที่ท่านเป็นพราหมณ์ ได้ทำทานมามาก แต่ผู้รับทานไม่ใช่ทักขิไณยบุคคล หมายถึงบุคคลที่ไม่มีศีล ไม่ใช่พระอริยเจ้า ทำให้อานิสงส์ของทานมีน้อย ถ้าผู้รับบริสุทธิ์มากเท่าใด ผลของทานจะคูณเป็นร้อยตามลำดับ ในวงเล็บ ต่ำที่สุดจนถึงสูงที่สุดที่ทรงตรัสไว้โดยย่อๆดังนี้ ทำบุญหรือทำทานกับสัตว์เดรัจฉาน100ครั้ง สู้ทำบุญกับคนไม่มีศีล1ครั้งไม่ได้ ตามลำดับขึ้นไป มีผลคูณด้วย100เท่าตามลำดับคือ ทำบุญกับคนมีศีล กับพระอริยเจ้า8ลำดับ คือ พระโสดาปัตติมรรค พระโสดาปัตติผล จนถึงพระอรหันตผล ถึงพระปัจเจกพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้า ถวายสังฆทาน วิหารธรรม ธรรมทาน และสูงที่สุดคือ อภัยทาน ความจริงแล้วทรงตรัสไว้ละเอียดยิ่งกว่านี้อีก แต่ขอเขียนไว้แต่พอประมาณเพื่อให้จำง่ายๆเท่านั้น ผู้ที่มีปัญญาจึงเลือกทำบุญ เพื่อให้ได้บุญมากๆไว้ก่อน ส่วนใหญ่จึงมักถวายสังฆทานกัน เป็นส่วนใหญ่สรุปว่าบุคคลในโลกนี้จะหาผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์เท่ากับพระพุทธเจ้านั้นไม่มีในวงเล็บปิด 16 ศีลสร้างคนให้เป็นพระได้ หรือสร้างสมมุติสงฆ์ในวงเล็บนักบวชให้เป็นพระอริยเจ้าได้ 17 ผู้มีศีลบริสุทธิ์ตลอดเวลาจึงเท่ากับพกพระไว้ติดตัวตลอดเวลา หมายความว่า บุคคลใดไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย หรือเด็กตั้งแต่อายุ7ขวบขึ้นไป หากรักษาศีลจนกระทั่งศีลรักษาจิตเขาไม่ให้กระทำผิดศีลอีก บุคคลนั้นไม่มีทางตกนรกอีก ในวงเล็บอบายภูมิ4ตลอดกาล เพราะจิตดวงนั้นได้เป็นพระเบื้องต้นในพระพุทธศาสนาคือพระโสดาบัน จึงเท่ากับพกพระภายในไว้กับจิต เป็นวัตถุมงคลภายใน ในมงคล 38 ซึ่งพระองค์ทรงตรัสสอนไว้อยู่ลำดับที่ 29 ในวงเล็บ การเห็นสมณะหรือพระภายในจัดเป็นอุดมมงคลหรือเอาจิตเอาปัญญาของเราเห็นพระ ไม่ใช่เอาลูกตาเห็นพระ ในวงเล็บปิด ซึ่งไม่มีการเสื่อมหรือสลายตัวหรือถอยหลังหรืออนัตตาตลอดไป ต่างกับการสร้างพระภายนอก ซึ่งพวกเราซึ่งมีศรัทธาเข้ามาในพุทธศาสนา ต่างก็สร้างพระภายนอกกันมาเป็นอสงไขยชาติ สร้างแล้วสร้างอีก พระภายนอกในที่สุดก็เสื่อมแตกพัง สลายตัว หรืออนัตตาทุกครั้งไป จึงสู้สร้างพระภายในไม่ได้ ผู้มีปัญญาท่านเชื่อพระพุทธเจ้าจริง ด้วยการปฏิบัติ โดยการตัดสังโยชน์3ข้อแรกให้ได้ ซึ่งความสำคัญอยู่ที่ข้อ3 คือรักษาศีลจนศีลรักษาเราในวงเล็บจิต ให้เป็นศีลานุสติเท่านั้นเอง พระภายในก็เกิดขึ้นมั่นคงถาวรตลอดเวลา รายละเอียดมีมาก ขอกล่าวไว้เพียงเท่านี้